นางสอบว่าไงอ๋อมอมโมเมนต์ที่นั่งร้องไห้เหรอคะไม่มีค่ะแล้วก็มีช่องหนึ่งตัดไปโอ้ยคนไปคอมเมนต์กะใจกันใหญ่เลยอือนะเ,อเป็นเป็นคนเดียวที่สามารถแบบทันแพรลี่ที่สุดจริงจริงคนทันพี่แพรลี่เลย <c oughs> ตอบแบบไม่ต้องคิดอะ่ะเคยมีไหมโมเมนต์แบบนี้อ๋อโมเมนต์ที่นั่งร้องไห้เหรอไม่เคยมีคะ่ะ แกหัวแรงนะแกหัวไวนะแรงนะแรงนะแก้วไว่ะแรงนะแรงนะนางไม่ค่อยตื่นนะเออย่าไปถือตาเลยแกอยู่บนโลกอีนี้อีกไม่นานแล้วนะบางทีอายุบนอายุไขบนโลกใบนี้แกเหลือไม่เยอะแล้วให้ปล่อยให้แกมีความสุขไปตามยถากรรมแกเถอะอออายุแกก็จะหกสิบแล้ววะคนหกสิบแล้ววะเอาให้อยู่อีกอย่างมากอีห้าปี แม่จ้อคอรับฟอดเป็นกำลังใจให้นะแต่ว่าฟอดอยู่ข้างพี่แพรี่เฮ้ยแต่ว่าแต่ว่าเธอเป็นคนเดียวที่นางชมนะจริงเหรอครับจริงครับพูดเราเพูดอุ้ยน้องฟอดน่ารักนะฉันบอกเลยเออแต่น้องฟอดน่ารักนะจริงคือนางก็อยากกินแหละไม่ได้ครับแม่จ้อฝอดเป็นคนไม่คมม่อยเจ้าชู้อันนี้ขอดพูดตรงๆนะฝอดเลยทำไม่เป็นคเอา อ้เออะเพราะบ้านเยอะๆไม่เป็นครับก้านเนาะแม่มาแล้วแม่ตามมาแล้วทุกคนขอ22ดอกค่ะทุกคนขอ22ดอกค่ะโอ้โหเดี๋ยวคให้ดอกหนึ่งก็พอแล้วมั้งโอ้ยไม่บรรลุเป้าหมายอะลืมดู นีป่นรรปลูกต้นไม้ไว้รอแล้วนะอปนครับปลูกต้นไม้ไว้รอแล้วนะคะพอจะไปเออมาพอดีต้นไม้ก็โตพอดีอไปถึงพอจะไปเดินชมเลยครับว่าแบบไหนตรงไหนมันแบบไม่ดีเดี๋ยวจะให้ต้องทาใหม่<ด>เออมาเลยแล้วจ่ายตังค์ให้ฉันด้วยได้เลยทําใหม่ไม่ว่าแต่จะใอ้หรือกําแพงเลยก็ได้ถ้ากําแพงไม่สวยอะไปอุ้ <c oughs> ยอขอบคุณวายตายแม่เฟิร์นเข้ามานะครับ แม่เฟิร์นนี่เดี๋ยวแม่เฟิร์นเขาจะมาจันนะเดี๋ยวช่วงที่เราไลท์ทุเรียนน่ะเนี่ยเพิ่งได้ iPad มาครับจะบอกให้แล้วทำไมให้คนเดียวล่ะแม่เฟิร์นมันไม่ยุติธรรมนะไม่ใชให้ครับพอดีว่าฝอดดวงดีมันไม่ยุตนะิธรรมนะมแล้วฉันล่ะฉันก็ไปไลท์ให้เป็นชั่วโมงแล้วฉันก็ไม่ได้อะไรเลยเหรอ,อแม่เฟิร์นทำไมอย่างนี้ล่ะแม่เฟิร์นทำไมแบบนี้ล่ะแล้วหนูก็ไม่ได้อะไรเลยนะทำไมแฟนหนูได้คนเดียวล่ะหนูก็อยากได้เหมือนกันนะ iPad iPad เนี่ย นี่หองขอแค่ iPad ดมินิก็พอแล้วไอแพดมินิเครื่องเล็กๆสักเครื่องหนึ่งได้หรอของของแฟนก็เหมือนของเธอฮะอืมเออก็เหมือนของเธอนั่นแหละอืออร่อยเหรอปลาวานนะมีแต่คนพิมพ์ว่าปลาวาน เล่าเฟิขอบคุณนะคะขอบคุณปาวานนะคะมีความรู้สึกอิจฉาเข้ามาดูเขารักกันเสียใจเวยนะพี่ถ้าพี่ไม่มีอ่ะพี่ต้องทำบุญเยอะๆนะครับนนีไม่ไม่ขิงครับเดี๋ยวตอนที่เราไม่สมหวังก็จะสมน้าหน้าเราอีกนะพี่อนรีไม่มีมันไม่มีไม่สมหวังแล้วหลังจากนี้คือมันมีแต่แบบประสบความสาเร็จแล้วครับอืม อยู่ด้วยกันมีแต่แบบอะไรดีๆมาขอหรือ,อยังเนี่ยปลูกต้นกล้วยกับปลูกพ่อเขาปลูกต้นกล้วยกับปลูกอันนี้ไว้รอแล้วนะนนเห็นไหมต้นกล้วยกับต้นอ้อยนอนให้บวชเสร็จก่อนมาคงมาขอให้มันเป็นเรื่องเป็นราวฉันก็ลูกพญานาหมื่นนะมาทําอย่างนี้ไม่ได้ฉันเสียหายฉันเป็นคนมีชื่อเสียงอย่ามาหลอกฉันเล่นไม่ได้นะเจ้าเป็นคนกำเริบไม่รู้จักกาลเทศะ วาจาที่ออไม่รู้ความวามาัดีครับแม่ท่าไห่แม่เรียกอย่างท่าไห่พูดไมาิอาบอกลูกเขยเรียกอย่างแล้วท่าไห่ะไจะเรียกอย่างแล้วท่าไหลเพื่อไมต้องเขยจะได้หาตังค์ขอจะให้แม่ท่าไห่อ่ะแม่ครับฝฝแบบไม่ต้องใส่เยอะได้ไหมอ่ะเพราะว่าแม่ก็รู้อยู่ว่าขอจริงใจอยู่แล้วอ่ะเออไม่ได้แม่ต้องเรียกไว้เดี๋ยวเผื่อเธอไปเอาลูกสาวแม่แล้วแม่ไม่มีเ,มมเงินเลี้ยงลูกเออไม่เป็นไรแต่ว่าขอดูแลแม่ก็ต้องคอ้เลี้ยงลูกแม<อ>่เลลูกสาวแม่ได้นะ อะไรนะก็ดูแลลูกสาวแม่ได้ดูแลแม่ได้ด้วยครับเออเอาแม่จะคอยดูว่าเลี้ยงแม่ได้เออแม่ใช้เงินเยอะนะเอออินเหรอครับเดือนเดือนนึ่งแม่หาหมอหมดหลายแสนนะไม่เป็นไรแม่ลูกเขยคนนี้ขยันมากครับพูดตรงๆไปเรื่อยนะเออทำพอจบโอเคเดืนละหนึ่งพอหายได้หมดครับ เออไม่ว่าจะเป็นทเรี่ลาบซีน้ำพริกแพรร่หรือว่าจะเป็นแบบทุเรียนกรอบบริยศขอดขายได้หมดเลยครับจริงๆแล้วดูแล้วดูแม่ชั้นแล้วดูแม่ชั้นตีฟิตกว่าชั้นคนทุกคนดูแล้วดูแม่ชั้นแล้วดูแม่ชั้นใส่รองเท้าผ้าใบมาวิ่งแล้วนะวิ่งแล้วหนึ่งนะแล้วดูความฟิตเออคนเป็นมะเร็ง เออไม่น่าเชื่อว่าเป็นมะเร็งนะคะเออเอาไ,<ข>ไปวิ่งฮะหายไข้แล้วยังหายแล้วหายหายร้อยเปอร์เซ็นต์ละพูดแต่เป็นทีแล้วแบบเป็นทีแล้วแบบทร,ทรมานอะ่ะเป็นแล้วทรมานมากมีแต่รอยยิ้มน่ารักสดใสขอบคุณค่ะ แม่ยิ้มหวานถูกใจลูกเคยแม่วิ่งแล้วค่ะตอนนี้แม่ไม่สนอะไรแล้เวเดี๋ยวว่าเดี๋ยวตอนกลางคืนจะไปเซ็นทรัลับไปซื้อน้ําน้นําหมดน้ําหมดกินอีกแะ้วไปซื้อน้าอีกแล้วเหรออืมน้ําหมดเร็วนะอลายขทำทําไมขมทำทําไมน้ําหมดเร็วเนาะคนผลิตน้ำจะผลิตทันไหมได้น้ําหมดเร็ว เหมาะสมกันมั้ยมิตคนวะทุกคนคิดว่าเราเหมาะสมกันไหมถ้าคิดว่าเหมาะสมส่งดอกกุหลาบให้ดิฉันหนึ่งดอกค่ะแล้วค,คิดว่าดิฉันกับน้องฟอร์ดเหมาะสมกันไหมคะ่ะถ้าเหมาะสมส่งดอกกุหลาบมาหนึ่งดอกค่ะอืมจบ<笑><笑>เนี่ยเฟิร์นออกไปแล้วมั้งเนี่ย คะแนนคูณสามเดี๋ยวคะแนนจะคูณสามนะคะทุกคนใครมีของขวัญชิ้นใหญ่ๆขอสักชิ้นหนึ่งนะอแนนี้มันจะคูณสามเลยค่ะทุกคนส่งให้ผมหน่อยนะแบตบผมจะหมดแล้วอ,อ,อันนี้ตาสุดท้ายก็ได้เหมาะสมใช่ไหมมีคนบอกว่าเหมาะสมงมันแน่นอนอยู่แล้วครับนะมันแน่นอนอยู่แล้ว มันจะมีนิทานหรือเปล่าอย่าให้มีนิทานเจ้าชายบุรีลำนะฉันกลัวมากเลยให้มีครับทุกคนเดี๋ยวก่่าจะเล่านิทานเจ้าชายบุรีลำนะกับเจ้าหญิงประเรียนก้าเนี่ยคนไม่ต้องเดาเลยนะมึงถ้ามีโผล่ไปในเพจไหนเพจหนึ่งเนี่ยนะกูขอปิดโทรศัพท์สามวันเลยก่อนเลยนะ,ะเจ้าชายบุรีลำกับเจ้าหญิงประเรียนก้าไม่ทันน่ะคืออะไรครับฮะทำไมครับอะไรอ่ะไม่ทัน พอ,อไม่ทนันคือมุกหรอครับหรือว่าอะไรไม่ใช่ก็ตอนนี้ไงเวลาที่อินฟูที่เขาเป็นคู่รักกันที่เขามีเรื่องอะไรกันอย่างเงี้ยมันก็จะมีเพจที่เขาออกมาแฉเขาก็จะเขาจะเล่านิทานนิทานนั้นนิทานนี้ไงล่าสุดก็นิทานอะไรอะ่ะเจ้าชายอลาดินอะไรอะ่ะกับเจ้าหญิงอินฟูแล้วเราก็คิดในใจตายสักวันหนึ่งอย่ามาบอกว่า อย่ามาบอกว่าเจ้าชายบุรีรัมย์อย่างนี้นะกับเจ้าหญิงพเพลียนก้าไม่ต้องเดาเลยนะมึงไม่ต้องเดาเลย <S <S 1> <S 1> ปิดโทรศัพท์หนีสามวันไม่ขอให้สัมภาษณ์ใดๆครับช่วงนี้ช่วงนี้เล่านิทานกันเก่งมากช่วงนี้เล่านิทานกันเก่งมากทุกคนกลัวอ้กบบลัวมากเนาะไม่มีละมั่งนิทาน ก็ดีถ้าไม่มีก็ดีไม่ต้องสืบเลยอะถ้าบอกปารียนก้าเนี่ยนะไม่ต้องสืบมีอยู่คนเดียวใชหมว่ามีคนทักมาด่าผอด้วยนะด่าว่าอะไรอะที่เห็นเห็นนั้นไหมที่พี่หมออ้างมาทําที่โหนเนกระเสอะแล้วฝอดไปนั่งอ่ะเขาชื่อว่าอเป็นบอสเขาก็ยังมาว่าฝอดนะเหรอใช่้เขาเข้าใจเอฟซีแบบ เอฟซีแบบเท่าชลามีเยอะก็ต้องเข้าใจเขาหน่อยบางทีเขาไม่ทานจริงเขาเชื่อมันถึงโดนคอนเทนเตอร์หลอกกันง่ายไงเนี่ยดิฉันแบบนะผู้สูงอายุอะเล่นโซเชียลอันตรายมากเดี๋ยวนี้เห็นอะไรก็เชื่อไปหมดเห็นรูปไม่รู้ว่ารูปเป็นรูปแต่งรูปเอไอรูปตัดต่อไม่รู้อ่าเชื่อกันไปหมดบุตรหลานควรให้คำแนะนำนะคะ บุตรหลานควรให้คําแนะนํากับผู้ปกครองก็มีแต่ผู้ปกครองต้องให้คําแนะนําบุตรหลานนะแต่เดี๋ยวนี้คือบุตรหลานต้องให้คําแนะนําผู้ปกครองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องไปเที่ยวคอยไว้ก่อนเนาะพี่เพทีเนาะเดี๋ยวให้พี่เพลี่ทำบ้านทำไนให้เสร็จก่อนก็ฝึกมาไงแล้วเดี๋ยวก็ไปได้เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเธอจะต้องใช้เงินเยอะโอ้ไปเที่ยวมันจะสักกี่บาท เธอก็ต้องทําเอาเงินทําบ้านไงเออ้าใจแฟนก็ดีแล้วคข้าใจเขาเป็นคนน่ารักอยู่แล้วแล้วช่วยขายทุเรียนก็พอแล้วใช่เ,เขาช่วยขายนะเธอแบบนี้น่ารักไหมแบบนี้น่ารักไหมดีมันจะด,ดูเสแสแตงไปนิดนึงเธอเขาเนี่ยให้อะไรล่ะ <c oughs> พี่แพรี่นี่เลย <c oughs> ให้เรียกพี่ให้เรียกพี่ไปตลอดชีวิตเหรอ เออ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 เรียกพี่ไปตลาดชีวิตเลยอยากเรียกอะไรก็เรียกค่ะอืมรลอเออเแสดงเก่งเนาะนักเรียนนักเรียนประคนชัยนี่เป็นนักแสดงเนาะไม่ได้ไม่ได้แสดงเลยแสดงเก่งนะแสอันนี้อันนี้ไม่ใช่เบทีจิงช้าสวรรค์นะคะไม่ต้องแสดงผัดแสดงเะสดงเป็นตัวโกงผ่ดจะมาแสดงอะไรแบบนี้ไม่เป็นหรอเออเออ คุณจริงๆฝมไม่หลอกพี่หรอกอุยตายขอบคุณอุ้ยไก่ขอบคุณ,คณคคไ<ย>ก่่ะฝันไม่ทำให้ยกเลกนอกจากแบบพี่จะมีอารมณ์บินเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยไม่บินบินใครอีกละ่ะไม่เผื่อพี่ชอบบินไงต้องบินแหละถูกต้องแล้วเรามัเคบินไม่เคยบินใครค่ะเป็นคนอารมณ์ดีมีแต่ว่าพี่วนี้น่ารักขึ้นมากเลยนะดูตัวไม่ จริงๆอันนี้ผมพูดจริงๆนะแบบตั้งแต่แบบไปอยู่ด้วยแบบแบบล่าสุดอะไรเงี้ยน่ารักขึ้นมากเจ้ายังอยู่ไหมครับเจ้าเข้ามาคอมเมนต์หน่อยเร็วพี่ซับสุวรรณเดี๋ยวจะพี่ซับสุวรรณลงหลุมแล้วเพราะว่าพี่ซับสุวรรณไปเปผู้ชายหมดเลยเมื่อกี้นูแอบเห็นอยู่นอนพี่ซับสุวรรณแล้วนอนพี่ซับสุวรรณแล้วอืม ไปอยู่ล่าสุดเมื่อไหร่ตกข่าวอะไรนะมีคนถามว่าไปอยู่เมื่อไหร่ล่าสุดตกข่าวมีคนก็บอกเขาบอกเขาตกข่าวไปอยู่ไหนเนอะไปอยู่ด้วยกันไงอ๋อก็ยี่สิบเอ็ดนี้ไงครับอ๋อล่าสุดไปอยู่ด้วยกันก็อเอาไม่ได้ตามข่าวแล้วครับพี่เดี๋ยวขอจะลงไลน์แล้วนะโอเคแค่นี้แหละจบ <c oughs> แยกทาง